Hip Health ตอนกินดีพอและกินพอดี
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hip Health รายการที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน การออกกำลังกาย รวมไปถึงไลฟ์สไตล์สุด hip ของวัยรุ่นยุคใหม่อย่างพวกเราด้วยนะคะ และก็ยังสอดแทรกให้คนได้รู้จักกับ สามอ ก็คืออาหาร อารมณ์ และก็การออกกำลังกาย และอีก สองสอ ก็คือเหล้าและบุหรี่ค่ะ และยังสอดแทรกสุขบัญญัติ สิบ ประการอีกด้วยค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เนเน่สาวสุด hip สาย healthy ก็มาทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ และตอนนี้นะคะ เนก็มาหาของกินอร่อยๆ ที่นี่มีของกินให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต้องบอกว่าเมืองไทยเราเนี่ยนะคะ จะไปตรงไหนก็มีแต่ของให้เลือกกิน ทั้งสะดวกและก็ง่ายดาย แต่ว่ามาสถานที่แบบนี้เนี่ยจะ enjoy eating คนเดียวไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้เนก็นัดเพื่อนมาด้วยค่ะ อ้าวสวัสด
สวัสีดีค่ะ
มาแหล่งรวมร้านอร่อย เดินกินได้สไตล์วัยรุ่นแบบนี้ บอกเลยว่าวัยรุ่นตัวจริงพลาดไม่ได้สักร้านค่ะ มีทั้งเทรนนั่งกินในร้าน และเทรนวัยรุ่นเดินกิน ว่าแต่เมนูไหนเด็ด ต้องมาลองดู บอกเลยว่าอร่อยสุดๆ เดินกินกันมาก็หลายร้านแล้ว อร่อยทุกร้านเลยใช่ไหมล่ะ
แหมก็นานๆทีจะได้มาเดินเล่นกับเนแล้วขอชิมทุกอย่างเลยนะ มีแต่ของทอดกรอบๆเดินกินเล่นเพลินดีแต่ตอนเนี้ยอากาศอะร้อนมาก เราไปหาของหวานเย็นกินกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจนะว่าของทอดของมันแบบเนี้ยยิ่งกินยิ่งอร่อยยิ่งกินยิ่งเพลิน แต่ก็ต้องให้มันน้อยๆหน่อย ของหวานเนี่ยก็ต้องลดลงอย่าให้มันมากไป เราต้องรู้จักเลือกกินให้ดีพอและพอดีนะ เอาง่ายๆเลย เราต้องทานอาหารวันหนึ่งเนี่ยให้ครบทั้งห้าหมู่ แต่ว่าถ้ากลัวอ้วนก็หลีกเลี่ยงพวกของทอดของหวาน อาหารที่มีไขมันสูง และก็ไปทานผักและผลไม้แทน ที่สำคัญเลยต้องออกกำลังกายให้เป็นประจำด้วยนะเนี่ยแล้วแน่ใจได้ยังไงว่ามือที่หยิบขนมเนี่ยมือเราจะสะอาดอาจจะทำให้ติดเชื้อท้องเสียได้นะ เรื่องความสะอาดเนี่ยก็ต้องทำให้เป็นนิสัยด้วยนะ
สงสัยที่เนจะพูดจะเป็นจริงแล้วสิ เราเผลอหยิบของทอดไปหลายชิ้นน่ะไม่ได้ล้างมือด้วย ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
นั่นไงรีบไปเลยรีบไปเลยแล้วอย่าลืมนะเข้าห้องน้ำเสร็จล้างมือให้สะอาดก่อนออกจากห้องน้ำด้วยนะ
ไปก่อนนะ
ท้ายนี้ก็ฝากไว้สำหรับเคล็ดลับ Hip Health ด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพและอนามัยที่ดี ควรกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ และกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ ที่สำคัญจะต้องล้างมือก่อนกินอาหาร และหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งด้วยนะคะ